สวัสดีครับพี่น้อง อืม พ้อกันอีกคือเก่าเนาะครับ เช้านี้ก็สืบเนื่องตั้งแต่เมื่อคืนนะครับ มาปักเบ็ดไว้ อืม ว่าช่วงยามกลับเนาะครับ ปักเสร็จยามกลับก็บ่ได้เลาะให้พี่น้องเบิ่ง เพราะว่า <laughs> มันเกิดอุบัติเหตุนิดหน่อย <laughs> โทรศัพท์ร่วง <laughs> ถ่ายรูปบ่ได้เลย เออ ก็เลยเฮ็ดจั่งใดได้ ก็เลยเก็บแต่ปลากลับเนาะครับ อืม ก็สิแล้วพู้นล่ะ โอ้ย สองสามทุ่ม เบิ่งไปเฮ็ดงานต่อครับ เช้านี้ก็เลยมาเก็บกลับคืน เช้านี้สิได้ส่ำใด โอเคครับพี่น้องไปเบิ่งหลังแรกครับ อืม มาเบิ่งคันยาวเฮาพี่น้อง คันยาว คันยาวดิเป็นจั่งใด เฮ้ย พี่น้องติดอีกตัวน่ะ เฮ้ย ปลาคอปลาคอนู่นตายนอนแห้งๆ เอ้ย ได้เต็มได้เต็ม เอ้ย อ้าว ว่าแล้วตัว เบ็ดมันเหลือได้นี่พี่น้อง อืม เบิดหม่องใส่วานนี่ผมก็เลยเทถิ่มๆไว้นี่แหละซื่อๆ เอ้า ได้ไปแล้วพี่น้องเอ้ย เงียบมิดซีรีหลังนี่ก็ได้ โอ้ยเนาะ อืม เฮ้ย หมูอยู่เด้อพี่น้อง กันยาวตัวนี้ อืม หมูอยู่ เอา ได้พี่น้อง ได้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 ปลาเข็ง ปลาเข็งปลาเข็ง อืม โอ้ทุ ปลาหมอ <laughs> ปลาหมอยังว่าเมียห้าวงี้พี่น้องดูนะ โอ้ทุ โอ้ ฮักขนาด เฮ้ยเฮ้ยเก็บหลังนี่ก็ได้ปลาดุกใหญ่ได้มาขึ้นหลังนี่ เบิ่งเบิ่ง เฮ้ย นี่เบ็ด ว้ายมิดซีรี ไปฟ้าฟ้า อ่าเอ้ย เฮ้ยข้างหลังนี่พี่น้องก็จริงติงเอ้าติดตัวหัน ฮะ ติดติดติดพี่น้องติดติดติดใส่ ปลายังวะ โอ้ ปลาบูเนาะ โอ้ยปล่อยซะพี่น้องงี้เนาะ ฮะ ไง ว้ากินลึกอีกต่างหาก คือบ่ล่ะนี่ เฮ้ย ไป ต่อไปพี่น้องหลังต่อไป หกแห้ง หลังเป็นจังได้หลังนี้ เฮ้ย พี่น้องเฮ้ย โอ้ มีติงมีติงพี่น้อง เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวสั่น ถึกแล้วถึกแล้วถึกแล้ว บอกก็ได้พี่น้องเด้อเดี๋ยวเดี๋ยว ป่ายังวะ ดึงสิบคอน่ะมั้งพี่น้อง ฮะ อืม ปล่อยพี่น้อง อ่ะใส่กำลังงาม ฮะ โอ้ยกินลึกอยู่นี่ ไปไปพี่น้อง ลงกันนะหลังนี่ เลยเฮ้ยเบ็ดเครื่องงุ่มลงพี่น้อง ดึงบ่ ยังเห็นเบ็ดบ่ นี่ พี่น้อง นี่ เออสิบ่หลอกตากันวะ อุ้ยพี่น้องปลาดุกปลาดุกปลาดุก อืม อืมอืม ปลาดุกปลาดุก โอ้ยอะ หามันนี่ ว่ามันบ่ถึก อืม โอ้พี่น้อง โอ้ย ไอ้ดุกไอ้ดุกไอ้ดุก เอาเก็บเก็บเก็บอืม หมานหมานหมานอยู่หมานอยู่ เออพอได้อยู่ส่งเสาก็ได้ กันเหย้าพอละ นะมิดซีรี หลังคุณ หัวมิดคือกันหาหัวมึง เนาะเก็บก่อนพี่น้องสั่น พี่น้องเบิ่งรถครับปลาในดงกูนะ เฮ้ย หกบ่ คัก <laughs> อ่ะโอ้เบิ่งเอารถหกคักคุณ โอ้ย เฮ้ยหลังนี่อ่ะ เอา ติดไว้พี่น้อง ติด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  เดี๋ยว เดี๋ยวปลาคออ้าปลาคอตัวนี่ ตายซ้ำ เฮ้ยพี่น้อง เออแมงแซงมอละแนงเมาเน่าเรียบร้อย เฮ้ยเก็บ พี่น้อง มาลงนี่ติดปลาตองพี่น้องปลาตอง ปลาตองโอ้ปลาตองไง ว้ายเน่าเรียบร้อย โอ้เฮ็ดจังได๋กินแล้วพี่น้องมันเน่าอย่างเงี้ย โอ้ยเอาเอาเก็บครับ ปลา ข้างหลังผมมีมีแต่ปลาทั้งนั้นเลยเนี่ย เออแต่ว่าข้างล่างดีแต่ว่ามัน ข้างล่างมันแปลนมันก็พอย่างได้ก็แม่นหกก็คือสิบ่กล้าเข้ามาดอกครับ พี่น้องเบื้องหลังนี่พี่น้อง ปลาคอ ซื่อๆอยู่ โอ้ แล้วบ่ถึกเนาะแล้วบ่เปิดกล้องแล้วมันหกแหละแล้วบ่ได้เปิดกล้องเมื่อกี้ทะลุมามันหกไง เนี่ยมันเป็นดืนนี่ หลังนี่ บ่ เอ้ย โอ้ยหมอพี่น้อง โอ้ย เบิ่งเบิ่งครับหมอ โอ้ย ว่ามันปลานิ่น <laughs> มึงก็คัก เออเอาเก็บเก็บ อืมเอาพี่น้องมานี่ได้อัปเดตเบิ่งนะครับเนาะว่าเฮาสิได้หลายส่ำใดเนาะอ่ะเบิ่งกันครับพี่น้องครับ ผลงานครับผลงานผลงาน เอ่อ การยาวครับ การยาวกับการสั้นอ่า สองอันนี้ร่วมกันนี่สิอยู่ราวๆประมาณห้าสิบหลังนะครับนะเบ็ดประมาณราวๆห้าสิบหลัง อืมก็บ่ถือว่าหลาย อ่าเพราะว่าหลายก็บ่ไหวดอกขี้คร้านใส่ <laughs> มันบ่คือธงคือทาบ้านเฮา <laughs> มันใส่ยาก ครับนี่ครับ ปลาที่เฮาได้เมื่อคืนอันนี้นี่เนี่ยตัวเป็นนะครับเนาะ ตัวเป็นอืมเบิ่งก็มีบัก คอใหญ่มาตัวหนึ่งเมื่อคืนนี่ได้เมื่อคืนนี่เนาะพี่น้องใส่โลอยู่ได้ใส่โลอยู่ เออ เบิ่งปลาดุกครับ ดุกก็มีแต่ตัวใหญ่ๆก็พอโอเคอยู่ อ่า เดี๋ยวผมเคยได้บ่อยครับดุกตัวใส่โลส่วนมาก อืม ก็บ่ค่อยเอาปานใดดอกมันกินยาก อืมมันบ่คือปลาคอ <laughs> ครับอันนี้ก็ส่วนที่เป็นศพ <laughs> ตายแข็งแมงอืมบ่รอดห้องนี้ก็ได้ เออ เอานี่แหละครับพี่น้องที่ได้ นี่ก็สิได้อยู่ประมาณดอกมั้งราวๆโอ้ยหกเจ็ดโลอยู่หรือมั้งครับ เบิ่งทรงอะนะ ผมคำนวณบอกดอกอืม ไปพี่น้องบาดที่นี่ สิได้กลับบ้านกลับซองได้บาดที่นี่เออ ถึงเวลาแล้ว <laughs> ง่อมง่อมเบิดแล้วตาก็ปิดไปเบิดแล้วตอนนี้ เออคือสิบ่ไหวดอก เอา พี่น้องอ่าก็ฝากพี่น้อง อ่าติดตามเลยครับเด้อช่องใหม่ ว่าสิเปิดช่องใหม่ช่องลูกอีสานพลัดถิ่นหากินในเมืองกรุงนะครับเนาะอ่าก็คือเก่าล่ะก็สิได้พบพ้อกับนายช่างน้อยห้อยกระโทกคือเก่าอ่า <laughs> ครับคันมีคลิปดีๆอิหยังก็สิมาอัปเดตสู่พี่น้องเบิ่ง อ่า ถึงแม้ว่าเวลาเฮ็ดงานสิบ่ค่อยมีเวลาเท่าใดนะครับเพราะว่าผมก็เฮ็ดงานจันทร์ถึงเสาร์เนาะหยุดวันอาทิตย์มื้อเดียววันอาทิตย์บางทีก็บ่ได้หยุดดอกก็ไปเฮ็ดโอคือเก่าครับ อืม มื้อหนึ่งก็ตื่นพู้นตีสี่อืม ตื่นตีสี่ตีห้าออกจากบ้านครับ นั่งรถบริษัทมารับหกโมงเช้าฮอดบริษัทก็หกโมงสี่สิบห้านะครับคันรถบ่ติดก็ได้ อ่าเข้างานแปดโมงเช้าเลิกอีกทีทุ่มครึ่ง อ่าส่วนรถบริษัทสิมารับฮอดเรือนสามทุ่มกว่าพอดีพี่น้องแต่ละมื้อแต่ก็มีเวลาคือเก่าครับอืมก็ค้นหา เวลาอาจสิเป็นลงเบ็ดลงข่ายอิหยังก็ว่ากันไป โอ้หลายอย่างผมกับอืมแถวนี้ อ่า เพราะว่าก็เคยอยู่บ้านก็เคยหาอยู่หากินเนาะครับพอมาอยู่นี่ก็เออลองเบิ่งตั่วมันเป็นจั่งใด แต่ก็พอได้อยู่พี่น้องอืมแต่ปลาบ่คือกันเด้กับอีสานบ้านเรา <laughs> อยู่นี่ <laughs> คันโตเขียนนี่ผมนึกว่าธรรมดาอยู่นะ <laughs> เออเอาละครับพี่น้องมื้อนี้ก็บ่ไหวแล้ว กลับบ้านเมือนอนพักพงพักผ่อนตั่วนี่นี่อ่า เอ่อไว้เจอกันคลิปหน้าครับเดี๋ยวสิเฮ็ดออกมาเรื่อยๆเดี๋ยวสิพาคลิปหน้าเดี๋ยวสิพาไปดักหนูยิงหนูพู้นล่ะดักบังลั่นพู้นเด้อดักปลาไหลตัวปลาไหลนี่มีแต่ตัวใหญ่ๆเด้พี่น้องอืม ลองเบิ่ง หน้าเหมือนกันครับ หน้าเฮาก็สิได้เจอกันใหม่อ่ะครับผมฝากไปฝากติดตามครับผมสวัสดีครับ